ตาใจมาอย่างก็พอเห็นหน้าปกนักเรียนก็น่าจะจําได้ก็คือเรื่องอีหนาวซึ่งค่อนข้างจะไปหลายตอนนะคะเพราะว่าเรื่องยาวรูรวบลัดก็ได้แต่อัตลรกของบทประพันธ์นักเรียนจำไม่ได้เลยดังนั้นนักเรียนก็เอาหนังสือมาด้วยนะลกูกศกึกหนงกระหนงิงหรือศึกกระหมังกุหนิงนักเรียนจําไม่ดีนะคะศึกกระหมังกุหนิงนะ ถ้ากระหนุงกัะหนิงก็นกักเรียนไปจีปบเป็นข้างนอกจอนะเราก็จะวิเคราะห์ในเรื่องแล้วก็สิ่งสําคัญคือนักเรียนต้องสรุปเนื้อหาในแต่ละชั่วโมงที่ครูอถอดความให้ในะนักเรียนจะเขียนตั้งแต่ห้าบรรทัดขึ้นไปเพราะว่าสองสามบรรทัดมันน้อยเกินนะให้ละเอียดพอสมควรแล้วก็นักเรียนแต่ละชั่วโมงนักเรียนก็เขียนไว้เลยว่า,าวเดี๋ยววันนี้วันศุกร์ที่สิบแปดมิถุนา ได้เรื่องสอความจากเรื่องได้ความว่านะสุขหน้าได้ความว่าอ่างเงี้ยพอจบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นวันเปิดนักเรียนก็เอามาให้ครูเข้าเล่มนะมีงานอะไรที่เป็นของครูนักเรียนก็เข้าเล่มให้หมดเลยนะเหมือก็ส่งใยงานก็พาัางงานเหมือนเดิมคือใช้ใบงานหรือกระดาษหรือนักเรียนจะพิมพ์ก็ได้แต่การพิมพ์จะให้เรียบร้อย อ่าวันนี้มีตัวละครให้ในักเรียนดูได้อย่างชัดเจนนะคะนักเรียนดูตามลูกสอนนะคะตามลูกสอบุคคลแรกที่ครูขอพูดก็คือเท้ากุเรปันนะคะคือเท้ากุเรปันจะมาแทบตอนพูดเนี่ยเท้ากุเรปันเนี่ยก็เป็น โอรสองคโตขององค์ตปาลกาหลาซึ่งได้เป็นเทวดานะท่านท่านสวรรค์ไปแล้วท่านเป็นเทวดาผู้ใหญ่นะอยู่บนสองสวรรค์มีลูกด้วยกันสี่คนนะก็ที่เน้นในเรื่องนี้ก็มีท้าคุเลปันนี่เป็นพี่ตอเลยนะคะวงอสันยดแหวาก็คือวงที่สืบเชื้อเื้อสายโบราณการบอกว่าสืบสืบเชื้อสายจากไรอินนะคะ ็เป็นนั้นว่าท้าวกุเลปันเนี่ยมีโอรสรูปงานชื่อว่าอ e ีเหนานะคะเนี่ยนักเรียนดูอ e ีเหนานะอีเหนานี e ่นะคะปรากฏว่าอ e ีเหนานเนี่ยกับนางบุษบาซึ่งเป็นลูกของท้าวดาหาก็เป็นเครือญาติกันนักเรียนในสมัยก่อนอ้าวทำไมลูกพี่ลูกน้องแต่งงานกันก็เพราะว่าเขาเป็นรมเนียมว่า ถ้าหากว่าวงใหญ่วงสูงก็คือวงอสัญญาเดวะต้องแต่งงานกันในภายในวงอสัญญยเดยวะแล้วก็ยดตําแหน่งอีกค่ะถ้าสมมติว่าลูกเกิดเกิดกับนางสนมเอกไมเหสีเอกอ่ะไมเหสีเอกลูกที่เกิดมาแต่งงานกับไมเหสีเอกก็ต้องเป็นไมเหสีเอกด้วยก,กันนะถ้าเป็นหญิงเป็นชายนะถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นหญิงฝ่ายหนึ่งเป็นชาย ลูกของมเหสีเอกก็แต่งงานกับลูกของมเหสีเอกลูกของนางสนมลดหลั่นลงมาก็แต่งงานกันเนี่ยนักเรียนม,มันลำบากนะเนี่ยยิงวางทำเนียมเงื่อนไขทางทางทางราชวังมากอันนี้ก็ทำเนียมของเขานะก็เป็นนั้นว่าท้าวดาหาก็มีลูกสาวซึ่งเกิดจากปะไัยสุรีก็คือมเหสีเอกเนี่ยมีชื่อว่าบุษบานะคะบ,บุษบาแล้ว ฝ่ายท้กุเลปันก็เกิดมีมเหสีเอกเนี่ยมีมีโอรสชื่ออีเหนาเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายก็เลยจะต้องทําไมจับแต่งงานกันคือเครื่องหมายพวกนี้คือทั้งคู่นเนี้ยจะต้องแต่งงานกันคือไม่รู้ตัวนะเกิดมาก็รู้แล้วว่าต้องเป็นคู่มั่นกันนะไม่เคยเห็นหน้าเลยก็ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งแม่ของปะไะมสุรีคือแม่ของอีหนาเนี่ย แม่ของแม่นะคือยายตายเพราะนั้นอีหนาวเนี่ยต้องเป็นตัวแทนเพราะตอนนั้นเนี่ยแม่อีหนาวกำลังตั้งท้องมีน้องอ่อนๆอยู่นะโบราณก็ไม่ให้คนท้องเนี่ยไปงานศพอีหนาวก็เลยต้องเป็นตัวแทนอีหนาวเป็นหนุ่มแล้วนะเป็นตัวแทนไปเมืองมันยาไปเพื่อปรงศพยายนะก็ปรากฏว่าในงานเนี่ยได้เจอนางจินตลารูปงานเนี่ยที่ผูใช้ปากกาชีเนี่ย ก็เกิดรักชอบแล้วก็อยากจะขอเป็นชายาด้วยแต่งงานด้วยนะแต่พ่ออีหนาวคือพระกุเลปันไม่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าอีหนาวได้มีคุณมันมแล้วแล้วนางจิ้งจา拉เนี่ยก็ไม่ได้เกิดกับปรไหมสุรีเกิดกับนางสนมคือเกิดจากมเหสีองค์รองมาเนี่ยก็คือไม่ได้เหมาะสมกันนะคะก็คือว่าไม่ควรคู่แต่อีหนาวก็ดื้อรั้นนะก็แต่งกับ จินตลาแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ยอมกลับเมืองกุเลปันนะข่าวนี้ก็ไปรู้ถึงหูของเท้าดาหาเพราะว่าถึงเวลาอีเหนาจะต้องแต่งงานแล้วแต่ทาไมอีเหนาไม่ยอมมาแต่งงานแล้วมีจดหมายมาว่าไม่ขออภิเษกกับนางมุสบานน่นแสดงว่านางมุสบาเป็นไม้ขันมากโบรานเขาถือนะคะนักเรียนผู้หญิงเป็นไม้ขันมากเนี่ยจะไม่ได้แต่งงานนะเท้าดาหากโกรธมากทรงกรธมากก็เลยบอกว่า ให้อำมาต์ไปประกาศเดี๋ยวนี้บ้านใดเมืองใดมีโอรสที่สามารถจะมาแต่งงานกับพระธิดาบุษบาของเราได้มาเป็นบุคคลแรกเราจะยกนางบุษบาพระธิดาของเราให้ทันทีตรงนี้พลาดนะเท้าดาหาพลาดด้วยความโกรธนะคะอารมณ์โกรธไม่นึกถึงว่าลูกเนี่ยนะต้องมาอยู่กับใครไม่รู้หัวนอนปลายตีน ไม่รู้นิสัยใจคอการจะไปอยู่ได้ยังไงรูปร่างหน้าตาจะขี้วิ้วคี้เหรยังไงถ้าพูดอย่างนี้คือใครมาก่อนก็ได้เลยนะนี่แหละคือข้อผิดพลาดของท้าวดาหานะเราวิเคราะห์ดูในเรื่องวิเคราะห์ถึงอินนานางจินตลานางจินตลาผิดไหมที่เขามีคู่มั่นแล้วไปแต่งงานกับเขาหรือนางจินตลาจะโดนหลอกลวงว่าพี่ไม่ได้มีคู่มัน่นพี่ไม่ได้รักอะไรกันเนี้ยนะก็นั้นก็ลองดูปรากฏว่า เรื่องก็ไปถึงองค์ตปาลกาหลาซึ่งเป็นเทวดาเป็นปู่ของอีเหนาด้วยแหละเป็นปู่ทั้งของปุษสบาด้วยนั่นแหละแล้วก็เกิดอาการหมันไส้พูดยังไงว่าหมันไส้ก็เลยอยากจะแกล้งอีเหนานะ,ะแกล้งด้วยวิธีใดอ่านะคะก็คือเมื่อจรากาได้ได้ข่าวจากเท้าวดาหาว่าจะมอบโอมอบพระธิดาให้จราการเนี่ยนักเรียนดูค่ะ เขาเยอะๆเนี่ยนะลูกล่างก็คิริวคิเล่เนี่ยนะปากเจอตาโปนเนี่ยนะก็อยากมีลูกสวยๆก็เลยบอกว่าอ้าวให้พวกอมตะเนี่ยลองแอบไปสืบที่เมืองดาหาว่าพรธิดาบุษบาสวยไหมงามแค่ไหนอ้าวก็ปรากฏว่าคนของเท้าจรกานะ,ะจรกาที่ชื่อว่าลัตูลัตูคาว่าลัตูนักเรียนแปลว่าโอรดหรืองทีดาเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงรือชายเราจะเรียกระโตกนะคะแต่ของของอีหนาวเนี่ยเราเรียกระดเด่นเพราะว่าระเด่นคือผู้ใหญ่ที่โอรสที่เป็นเป็นกษัตริย์องค์ใหญ่แห่งเมืองใหญ่นั่นเองนะ,ะปรากฏว่าจากาก็ใช้ให้คนเข้าไปดูไปเสิร์ดูว่าโอเคสวยนะ,ะก็วาดรูปมีสองรูปรูปบุษบาตอนไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องก็สวยนะคะ กับรูปบุษบาที่แต่ององค์สองเครื่องแล้วนะยิ่งงดงามใหญ่ปรากดว่าเดินทางระหว่างทางในป่านะองค์ตะปาละกาหลาที่เมื่อกี้คอบอกว่าเกิดความหมันไส้อีหนาวนะก็เลยพัดให้มีลมนะพัดเอารูปที่เมื่อกี้เนี่ยคนของจรากาว่าเนี่ยรูปหนึ่งไปตกอยู่ในป่านะจะเป็นรูปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอยู่ในป่า กไปในป่าปรากฏว่าก็เป็นเวลาช่วงที่มิยาสกรรมนี่ค่ะมิยาสกรรมนึกอยากจะเที่ยวป่านะคะก็เลยเที่ยวป่าเดินป่าก็มาเจอเอารูปของนางบุษบาแล้วก็หลงรักทันทีเลยงดงามอะไรขนาดนี้นางฟ้าลงมาให้ข้าหรือเปล่านะ,ะกลับไปบ้านนะ,ะกลับไปเมืองไปบอกพ่อคือเท้ากะหมังกุหนิงพ่อนี่กรรักรูกลกอเกิเน,นะ,ะเอาเลยลูก ลูกชอบใครเดี๋ยวพ่อจะยกขบวนขันมากไปเนะี่ยก็ยกขบวนขันมากไปที่เมืองดาหาไปขอเท้าดาหาปรากฏว่าทําไมเท้าดาหาบอกว่าช้าไปแล้วเราได้ยกพระธิดาของเราให้กับจอรากาไปแล้วท่านมาช้าไปเสียแล้วอ่าก็ทหารก็ยกกลับไปแล้วรายงานนะเะปรากฏว่าวิยาสกรรมไม่ยอมองค์กมังคุดิ่งก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อจะขู่นะ พ่อจะเอาทัพกองทัพไปตอนเนี้ยยกกองทัพไปดูสิว่าเท้าดาหาจะยอมยกให้ไหมในเมื่อเท้าดาหาเนี่ยไม่มีไม่ได้มีโอรสที่จะออกมาสู้สู้สงครามกับเราได้เพราะฉะนั้นพ่อว่าเราจะยกกองทัพไปแต่ก่อนอืน่นพ่อมีน้องชายใช่ไหมเรามีเรามีน้องชายเรามีนะ้าอยู่สองคนนะคือปาอยังกับปะนันนะเพราะฉะนั้น ก็เรียกน้องชายทั้งสองคนเนี่ยมานะนักเรียนดูคนตรงนี้จบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวครูจะให้ดูต่อไปก็ปรากฏว่าไปเรียกน้องชายมานะทะทนนี้นักเรียนดูเชื้อสายตรงนี้ไปก่อนในระหว่างที่ครูเล่านะคะไปเรียกน้องชายมาน้องชายก็บอกว่าทันพี่มันไม่มีตั้งแต่โบราณแล้วนะว่าไม่มีบ้านเมืองเล็กๆจะไปสู้กับ บงอสันเดแดว,วานะเพราะว่าเป็นเมืองอ่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สืบเชื้อสายมาจากเทวดาเนี่ยไม่ได้หรออ่ะทีนี้ก็มาถึงตรงนี้นะคะก็ปรากฏว่าได้เรียนดูในหนังสือสอนเลยนะดในนนูในหนังสือในหน้าในหน้าสามสิบนะคะ ในหน้าสามสิบครั้งที่แล้วคุณได้พูดแล้วนะก็มาหน้าสามสิบย่อๆว่าสองน้องสองคนเนี่ยก็บอกว่าทูลคัดค้านว่าท่านพี่ตั้งแต่โบราณแล้วไม่มีใครกล้าไปลบกับวงอสันยะแดวหวาหรอกก็คือวงเทวดาการยกทัพไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้รับชัยชนะนะมองๆหรือ,อว่าเราคงจะแพ้แน่ ถ้าพี่พาให้น้องไปลบกับเมืองเล็กๆด้วยกันเนี่ยน้องไม่เคยย่อท้อไม่เคยปฏิเสธเลยนะท่านพี่อท้าวกระหมังคุณหญิงก็บอกว่าเมื่อนั้นท้าวกระหมังคุณหญิงมีศักดิ์จึงบ่ายเบียงเลี้ยงตอบพน้องรักใช่จะหารหาโพงเทวันด้วยบัดนี้บุตรตรีดาหาจรกาให้มาจุดนางจุดนางานแปลว่าเนื้อคู่รูเคยให้ไดเรียนหาคําศัพท์ คำศัพท์ที่เป็นศัพชวาไว้แล้วนะคะอันนั้นก็หนึ่งหนึ่งชิ้นงานนะหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำหรือเปล่านะเบอกว่นเนี้ยตอนเนี้พระธิดาบุษบาเป็นผู้ครองของจารกานะคะ <c oughs> เราจะยกทัพไปชิงเอานาบุษบากับจารกานะ <c oughs> น้องเราไม่ได้ไปสิงท้าดาห่ไฟน้องชายสองคนก็เลยบอกว่า <c oughs> <c oughs> เมื่อนางยังอยู่กับพระบิดาในกรุงดาหาแม้นการสงครามครั้งนี้เกิดการชิงกันแล้วก็ท้าวดาหาจะนิ่งนอนอยู่ได้อย่างไรจะต้องไปบอกอีกสามเมียงชัยสามเบียงชัยก็คือเมืองอะไรฮะเมืองกุเลปานเมืองกาหลางังเมืองสิงหัสสาลีไงคะที่เมืองเป็นพี่พี่น้องกันสี่คนเนี่ยนะนะแล้วการศึกนี้ก็จะโดนขนาบทั้งหน้าทั้งหลังกองทัพเราเนี่ยคงจะรับไม่ไหวหร ท่านพี่แล้วก็จะต้องเพลียงพร้มจะต้องอับอายขายหน้าแก่จลากรดด้วยท่านพี่เท้ากระหมังคนอีกวบ้างไงเมื่อนั้นขึ้นต้นเมื่อนั้นก็แสดงว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคำบัตรนั้นก็คือไม่สําคัญตัวรองรองพวกเสนาฮะเมื่อนั้นเท้ากระหมังคนอีกนนะถขาจึงตอบสนองพน้องยาซึ่งท่านว่านี้เจ้าไม่เข้าใจอันละเด่นลนตรีเนี่ย กรธกับพ่ออยู่โกรธกับเท้าคุเลปันอยู่แล้วตอนนี้ลักเด่นคืออีหนาวเนี่ยก็ไปอยู่ที่เมืองหมันยามากกว่าปีแล้วไม่มีทางจะยกทัพมาช่วยหรอกนะก็จะมีก็อาจจะมีการหลังสีหักสาลีแต่ไม่เป็นไรหรอกรวมแล้วเราก็สามเมืองด้วยกันนะก็ถือว่ามันก็ไม่ไม่น่าจะแพ้เมืองของเท้าจอเท้าดาหาหนะถึง ทับจรากามาก็รับรองต่อให้มาสักสิบแสนเลยพี่ก็ไม่กลัวจะจจมตีให้แตกพ้ากูเลยให้หนีเข้าป่ากะเจิไปเลยเนี่ยเจ้าอ่ะอย่าอย่ายอ่อท้อเลยเจ้าอย่าคิดว่าเราจะไม่ได้รับชัยชนะเลยนะเจ้าอย่ากลัวไปเลยพูดง่ายๆนะต่อไปค่ะนักเรียนหน้าสามสิบสองแม้นมิยียาสก,กรมมอดม้วยพี่ก็คงตายด้วยโอรสาก็เท้ากระหม่อมคุณหญิง บอกว่าหากลูกชายของพี่ไม่ได้นางบุษบามาเป็นชาย,ยาลูกชายของพี่คงขาดใจตายพี่ก็คงจะตายตามโอรสของพี่ด้วยเพราะว่าลูกเป็นสุดที่ระของพี่นะนไหนๆจะตายทั้งทีก็ไม่ตายเร็วก็ตายช้ามันก็ตายเหมือนกันละน้องแต่การทำสงครามครั้งเนี้ยเราอาจจะโชคดีนะได้ดังใจที่เราต้องการไว้นะ พี่เนี่ยเขาก็เปรียบเทียบไหฮะพี่เนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ึกษาพนาวันเปรียบเหมือนต้นไม้หากลูกตายไปแล้วพี่ก็ต้องตายไปด้วยนักเรียนต้นไม้ที่เมื่อมีลูกและตายไปคือต้นกล้วยค่ะสังเกตนะต้นกล้วยเวลาออกลูกออกผลแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเอาเครือกล้วยใช่ไหมคะแล้วที่เหลือเนี่ยถ้าเป็นกล้วยในสวนที่ทั่วทั่วไปเนี่ยเขาก็จะคนต้นกล้วยเพราะว่ามันก็แ,แก่แล้ว มันก็จะขึ้นหน่อใหม่ใช่ไหมแล้วก็มีลูกใหม่เขาก็จะเปรียบเทียบว,ว่าต้นไม,ไม้ที่เมื่อให้ลูกแล้วตายเ็าบอกว่าเป็นต้นกล้วยนะคะต่อไปค่ะเมื่อนั้นสองกษัตริย์ฟังพระเชษฐาก็คือเอ่อละตูละตูะตปายางกับละตูปาหมันอะไรอนะ่ะน้องชายทั้งสองคนเนะนะี่ยเนี่ยพอฟังแล้วก็พยายามบอกแต่เท้ากำมังคุณเองก็ยังทำไมยังคัดค้านอยู่ก็บอกว่าโอเค อย่างนั้นน้องทําตามที่พี่ต้องการก็ได้นะพอน้องทาตามเอาโอเคเท้ากำมะขุนิงก็เลยมีความสุขนะได้น้องชายสองคนมาช่วยนะฮะต่อไปตรงนี้ค่ะนักเรียนขึ้นจอหน้าจอตรงนี้เลยมาถึงเมืองดาหานะคะเมืองดาหา,ะะเ,มา,หาเมื่อน,นั้นเท้าเดี๋ยวครูขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงอือม ก็มาตรงนี้นา่ารู้หน่อยก็บอกว่าเมื่อนั้นเมื่อนั้นอย่าลืมจําไว้นะเมื่อนั้นต่างจากบัตรนั้นนะคะถ้าเมื่อนั้นคือกล่าวถึงกษัตริย์ราชินีบุคคลสําคัญของเรื่องปัตน,นัเนนี่คือสนมอมมาต์พวกนี้นะเมื่อนั้นพระองค์ธิดาอ่ะพระองค์ทรงทิ่พดาหาก็คือเท้าดาหานี่ค่ะ ชั้นสุริยะฉายสามนาฬิกาคือสามโมงก็คือ,คอช้าโสดโสดก็คือลงอาบน้ำอาบน้ำนะแล้วก็แต่งตัวก็ออกมาว่าราชการนั่นเองนะคะทีนี้เมื่อมาที่นั่งมามาบนบันลังดูจีดูจีก็คืองดงามสวยงามนั่นเองดูจีนะะก็เรียกอมาตมาบอกว่าอา้อาวอมรต่างแดนมามีราชสารเข้ามา ว่าบอกกล่าวอะไรให้เชิญมานะคะก็บัดนั้นอมาตรับสั่งใส่เกษาก็พาสองพูดแห่งเมืองกะมัง,งกุนิงเข้ามานะคะบัดนั้นเสนีผู้ใหญ่ฝ่ายทหารจึงให้อารักษ์อารักษ์คือฝ่ายเดินเรื่องหนังสือฝ่ายเขียนหนังสือนั่นเองรับราชการอามาอ่านนั่นเองนะต่ออยู่ในหนังสือเลย ก็ในสารพระผู้ผ่านนาคาเล่กำมังกุนิงนิเวศเขตกันในราชสารก็กล่าวถึงว่าข้าพเจ้าเท้ากำมังกุนิงแห่งเมืองกำมังกุนิงขอถวายบังคมพระองค์ผู้ผู้มียศศักนั่นเองนะคะก็คือพระองค์ผู้มีบุญบารามีก็หมายถึงเท้าดาหานั่นเองคะ ข้าพเจ้าอาจจะทําความลาคาญให้แต่ข้าพเจ้าขอกล่าวถึงว่าด้วยข้าพเจ้ามีโอรสก็คือมีมีลูกชายนะซึ่งได้เดินป่าได้ไปเดินป่าแล้วก็ไปคือเดินป่าเพื่อต้องการกวางไปลากวางนะั่นแหละนักเรียนมรรคคานะวางนะก็ได้รูปของพระธิดาอยู่กลางป่านะ,ะอาจจะเป็นบุคเพสันนิวาส เทวดาโดนจิตโดนใจให้ได้พบเจอนะบุตรชายของข้าพเจ้าก็เกิดความรุ่มหลงสเสน่หาในตัวพระธิดาของท่านข้าพเจ้าจึงหวังว่าข้าพเจ้าองคเท้ากระหม่อมคุณนนะเปรียบเสมือนเกือกทองเปรียบเสมือนรองเท้ารองบาทองคเท้าดาหา่านม่เรียเห็นไหมลดตัวเองขนาดลดตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่รองเท้าทอง รองบาทของเท้าดาหาขนาดนี้เลยอยน่นะักเรียนนะจะมาขอบุตรตรีพระธิดาของท่านให้แก่โอรสของข้านะอันเมืองของเราทั้งสองไอศูนย์นะี่ยเมืองทองสองของเราก็จะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันในว,วันข้างหน้าขอท่านได้โปรดเมตตานะจนควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะก็ขอพำนับพักพิงนะก็คือ ขอพึ่งบุญบบรมีท่าบุญบารมีท่าน,าานจนกว่าชีวิตจะหาไม่หไหมใช้ภาษาใช้สำนวนที่สละสลวยคือแบบเหมือนกับว่ายอมเป็นรองเท้ารองรอง,รองเท้ารองเท้าของคือลองยอมเป็นรองเท้าให้ให้เท้าดาหาใส่นะเมื่อน,นั้นองศีปัตตลาเป็นใหญ่ก็คือเท้าดาหานะคะก็ พอได้รับฟังสารแล้วก็บอกกับเสนาทั้งทั้งสองว่าอันอันนะหนักรียเอันหนะแปลว่าเด็กตัวเล็กๆอันหนะในที่นี้ก็หมายถึงนางบุษบานั่นเองอันหนะก็คืออันลูกสาวของเรานั้นได้มั่นหมายกับรัตูจรากาตุนางอ่านแปลว่าเนื้อคู่อ่าแปลว่าคู่มัน่นนะคะตุนางอ่านแปลว่าคู่มัน่นอันบุษบาบุตรของเรานั้นได้มีคู่มัน่น ได้มั่นหมายกับจรารการแล้วเพราะว่าจรารการได้มาสู่ขอเป็นคนแรกนะแล้วก็ได้ตกลงนัดวันเวลาแต่งงานกันแล้วซึ่งท่านได้มาขออีกนี้เห็นจะผิดประเพณีไปแล้วนะคนในแผ่นดินก็คงจะคารหากันเพราะว่าแต่งงานนะมีคู่มั่นคู่หมายแล้วจะมารับขันมากอีกได้อย่างไรนะขอให้ท่านเอาสิ่งของกลับคืนไปเถิด บัดนั้นทูตานุทูตแถลงไขก็บอกว่าเท้ากระหมังกุนิ่งเนี่ยสั่งให้ข้าพเจ้ามาหากแม้นพระองค์ไม่ยินยอมนะคะตกแต่งพระธิดากับพระโอรสให้ระวังตัวให้ดีให้ระวังเมืองของพระองค์ให้ดีนะคะตกแต่งบุรีให้มัน่นก็คือให้ระวังเมืองของพระองค์ให้ดีๆเพราะอะไรก็คือเมื่อนั้นพระผู้ผ่านไอศูนย์คือเท้าดาหาใช่ไหมคะ ประกาศิทธิขันา์อาจองจะรณรงค์สงครามก็ตามใจท้าดาหาก็บอกว่าหากเมืองกระหมังผูุหญิงจะส่งกองทัพมารบกับเมืองดาหาก็ตามใจก็คือไม่สนใจนะไม่แขร์แล้วพระองค์ตรัสแล้วพูดแล้วพระองค์ก็ย่างเยื้องยุบระยะก็สือเดินเข้าไปพักผ่อนนะพวกบรรดาพนักงานก็ปิดมาเพราะว่า ราะว่าในหลวงเข้าไปแล้วนะก็ปิดมากจากที่วาราศการนะบัดนั้นทุตานุทูตก็ผายผันออกจากพาราธาดานั้นก็กลับไปเมืองนะเมื่อไปถึงเมืองนะอ๋อยังไม่ถึงเมืองกล่าวฝ่ายเท้าดาหานะก็มีราชสารสั่งให้เสนาบอกว่าเจ้าจงไปบอกพระเชษฐาของเราก็คือเท้าคุเลปันไงคนะจงไปบอกพระเชษฐาของเราว่า ่าแล้วก็พระอนุชาของเราด้วยนะว่าหน้าตอนเนี้ยมีศึกสงครามมาประชิดเมืองดาหาอ๋อแล้วอย่าลืมไปบอกมีราชสารไปบอกกับจรากาด้วยว่าได้มีสงครามจะมาแย่งชิงพระคูมั่นแล้วนะออทีนี้ต่อไปค่ะนักเรีนยนคุณจะให้จบหน้าสามสิบสี่เลยลูกท้าวกุเลปันมีราชสารจึงกีเหนาและละโตหมันหยา แล้วตูวหมันหย่าก,ก็คือพ่อของจินตลาไงคะคือไปกระแะให้พ่อของจินตลารู้สึกว่าผิดที่ให้ลูกมาแต่งงานกับอีเหนาเป็นเหตุให้มีสงครานไงแล้วจะได้กระตุ้นให้อีเหนาออกมานะออกมาช่วยสู้รบสงงรามนะเมื่อนั้นพระปิ่นพบกุเลปันราชฐานแจ้งว่าไพยรคือสองครามไพยรีแไปว่าค้าศึกจะมารบจะมาลบนะก็พระอ,องค์ก็เลยมีหนังสือรับไปนะ แล้วก็สั่งให้เสนาบอกว่าจงไปเมืองหมันยาเนี่ยมีจดหมายสองฉบับนะไปที่เมืองหมันยากำชับนะไปเมืองหมันยานี่มีจดหมายสองฉบับฉบับหนึ่งก็ไปบอกกับอ e ีห e เหนาวยยกทัพมาช่วยนะเดินทางรวมทัพมาช่วยอีกใบหนึ่งอีกฉบับหนึ่งก็ไปให้กับท้าหมญญาันยาเมื่อไปถึงท้าหมันยาแล้วก็ให้มาถึงเนี่ยเดินทางให้รีบเดินทางมา ภายในสิบห้าวันนม่เปลี่ยนเดินด้วยเท้าช้างเท้าม้าอะไรเนี่ยไม่ได้มีรถไฟฟ้าไม่ได้มีเครื่องบินนะคะก็บอกว่าเดินทางระยะทางเนี่ยสิบห้าลาตีคือสิบห้าวันนะกาวฝ่ายดะหมังดะหมังก็คือเสนารับใส่ก็รีบนําเอาราชสารนั้นขึ้นมาแล้วก็ควบมาคว,ว,ว,วบไปนะครับเพื่อที่จะไปตามที่ท้าวกุเลปันได้ ได้กาหนดอไม่ใช่ตามที่ท้าวดาหาได้สั่งนะว่าให้ไปเมืองดาเมืองอะไรนะเมืองกุเลปันใช่ไหมฮะแล้วก็เมืองหมันหมัญนยาก็ท้าวกุเลปันรีบบอกบอกโอเคเท้าวกุเลปันรีบบอกให้เสนาไปนะต่อไปเมื่อนั้นท้าวกุเลปันเป็นใหญ่ขันดับขันดับหมังเสนาทูลลาไปพระตึกในคดีด้วยปรีชานะ ก็เลยเรียกกันลตัตปาตีก็คือก็เป็นญาติญาติกันนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็บอกว่าครั้งนี้สงครามเห็นตะหนักแล้วล่ะน้องแล้วก็กลัวว่าพระอนุชาก็คือเท้าดาหาเนี่ยจะไม่มีใครปรึกษาด้วยกองทัพเนี่ยเราต้องยกไปให้ทันนะไปสมทบกับทัพของอีเหนาวให้จงได้ให้รีบชวนกันไปไมิฉะนั้นกองทัพของกุมังคุณิงจะมาติดเมือง เท้าดาหารแล้วเราจะลำบากนะอืมต่อจากนั้น<อ>กลัลตปาตีพระโอรสนะก็โอโทธิกลัลตปาตีก็เป็นโอรสแต่ว่าเป็นโอรสชายาองลองรองลงมานะฮะก็บอกว่าข้าพเจ้าจะรีบเดินทางไปนะฮะจะรีบไปจัดการให้พระเจ้าข่าเสด็จพ่อกล่าวฝ่ายกลัลตปาตีพอลูกแสงก็ทำไมคะรีบเดินทางเดินทางพร้อมที่จะออกลบ ชำระร่างกายนักเรียนจะสังเกตว่าเวลาก่อนรบเนี่ยนะบรรดาตัวละครเนี่ยจะกล่าวถึงว่าเข้าไปอาบน้ําแต่งตัวเรียบร้อยปรุงเครื่องหอมประทินเครื่องหอมแต่งตัวสวยงามนะใส่ผ้าสีต่างๆเพื่อจะออกรบอย่างเช่นวันเสาร์ต้องใส่สีดาวันจันทร์ต้องใส่สีนวลอะไรอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างอันนี้นะนะตรงนี้ก็เป็นบทแต่งตัวในหน้นะา35ท,ที่หลยนะคะเป็นบทแต่งตัวของ ของขายนะ้ากัลลัสปาตีนะพะพอโอรสอีกองนึงของเา้าบุเรเลปังแต่เป็นโอรสจากเกิดจากพัชายาลงลงลงมานั่นเองนะโอเคนักเรียนณตอนนี้จะไปถึงหน้าสามสิบหกก็จะจบตรงนี้ก่อนก็คืออารามพบทนี้ว่าเป็นการเดินทางนะฮะเป็นการเดินทางมารวมกันรวมพลกันที่ที่อะไรคะที่เมืองดาหา เพื่อจะได้ช่วยท้าวดาหาทำสงครามนะครูจะเริ่มในวันศุกร์หน้าคือเรื่องกองทัพเมืองกาหลังยกมาสมทบศุกร์หน้านะโอเคนะพราะเดี๋ยวพอจบตรงนี้ครูต้องต้องย้อนคลิปไปแล้วครูก็จะรับพี่ม5ต่อนะคะเพราะน,นั้นเดี๋ยวครูควจะไม่ทันโอเคฟังครูทันหรือเปล่าจ๊ะ เนีย่ยหมดเลยอ่ะลูกที่ว่านะทานคะ่ะทานนะถ้าไม,ถาไม่ถ้าไม่ทานในฟัง YouTube กูขอย้ํานะคะพะยายามสรุปเรื่องให้อ่าแล้วคือใจความได้เรื่องที่ครูคูอธิบายในแต่ละชั่ว,วโมงนะอย่าสั้นจนแน,นะ้เท้าดาหาให้ตามคนมาลบมาสมทบด้วยจบอันนี้มันน้อยเกินไปค่ะ โอเคค่ะอย่างงั้นครูขอยุติก่อนเพราะเดี๋ยวครูจะรับพี่มห้าไม่ทันเหมือนสุดที่แล้วอย่างงั้นถ้ามีปัญหาก็ฝากลายส่งมาแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนค่ะสวัสดีค่ะ